สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Beyondtraining Podcast Podcast ที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ จากบทความและงานวิจัยระดับโลก เกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน นำมาแปลและพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกท่านได้ฟังกันแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องอ่านเองค่ะ episode นี้จะนำเสนอ 3 เทคนิคจัดการความเปลี่ยนแปลงแบบทีละน้อย ให้กลายเป็นสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ได้ปกติแล้วการปฏิรูปทางธุรกิจนะคะ ก็มักจะดำเนินการตามแบบแผนที่มีขั้นตอนมากมายค่ะ แต่หลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่นะคะ บริษัทต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้เล็กลง รวดเร็วขึ้น แล้วก็ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงการบริหารส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงดำเนินการโดยวิธีที่เรียกว่า Waterfall Model หรือว่าทำตามขั้นตอนจากบนลงล่างอยู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญนะคะ เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม 2020 ค่ะ เมื่อไวรัสโควิด-19 เนี่ยนะคะ ได้ทำให้ผู้คนทั้งโลกเนี่ยตื่นตระหนกค่ะ เป็นแรงผลักดันให้ทุกบริษัทต้องกลับมาคิดทบทวน ถึงความสามารถในการปรับตัว แล้วก็การดำเนินการอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นที่บริษัท Infosys ค่ะ พวกเขาได้เผชิญกับการปฏิรูปนี้โดยตรงมาเป็นเวลาหลายปี แล้วก็เจอกับมันอีกครั้งในช่วงโรคระบาดนี้ เขาเลยต้องการเปรียบเทียบสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของตัวเองกับบริษัทอื่นๆค่ะ ก็เลยมีการสำรวจผู้นำองค์กรระดับโลก 1,000 คนนะคะ เพื่อทำความเข้าใจว่าบริษัทที่มีชื่อเสียงเหล่านี้มีการปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้พนักงานของพวกเขาสามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้ ในการศึกษานี้นะคะ ก็ค้นพบว่าหลักๆแล้วเนี่ยมีการใช้ชุดแบบแผนที่มีขั้นตอนไม่มากค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นแนวทางที่ดีที่สุดที่จะใช้ขับเคลื่อนองค์กร การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเหล่านี้นะคะ เมื่อมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ ก็จะได้รับผลกระทบทวีคูณที่ช่วยผลักดันให้เกิดการปฏิรูปและการเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าค่ะเราจะเรียกวิธีการนี้ว่าการจัดการความเปลี่ยนแปลงทีละน้อย หรือ Micro Change นะคะ สิ่งที่เล็กน้อยจะกลายเป็นสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ได้ ซึ่งวิธีนี้นะคะ เป็นพื้นฐานของโครงข่ายการนำมาปฏิบัติใช้ในงานที่มีขนาดใหญ่ ที่พัฒนาโดยคุณปราโมทเวอร์มาและสัญชัยปุโรหิตนะคะ ของ The Societal Platform ซึ่งเป็นองค์กรจัดการปัญหาเกี่ยวกับสังคมที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อนค่ะการจัดการความเปลี่ยนแปลงแบบทีละน้อยนี้นะคะ เป็นปัจจัยหลักในแผนของ The Life Enterprise ที่สามารถปฏิรูปบริษัท Infosys นะคะ ให้กลายเป็นบริษัทที่มีระบบดิจิทัลภายในระยะเวลาเพียงแค่ 3 ปีค่ะ มีการคิดทบทวนใหม่ในเรื่องของประสบการณ์ของพนักงาน และกระบวนการต่างๆของบริษัทนะคะ อย่างเช่น การจ้างพนักงานใหม่ให้ตรงกับความต้องการ มีการเปิดตัว Digital Runway นะคะ เพื่อแสดงศักยภาพในทุกๆ 6 สัปดาห์ซึ่งสิ่งนี้เองนะคะ ทำให้ Infosys เนี่ยมีความยืดหยุ่นมากกว่า แม้ว่าจะกำลังเผชิญกับสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 นะคะ พนักงานกว่า 99% เปลี่ยนการทำงานเป็นการทำงานจากที่บ้านได้อย่างราบรื่นค่ะ ซึ่งพวกเขามีความพึงพอใจเพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วก็คะแนนในด้านคุณค่าที่ลูกค้าให้กับบริษัทเนี่ยก็สูงสุดตั้งแต่ที่เคยมีมาการจัดการความเปลี่ยนแปลงแบบทีละน้อยนะคะ มีพื้นฐานมาจากแรงจูงใจของมนุษย์ และทฤษฎีด้านพฤติกรรมค่ะ โดยอาจจะไม่ใช่อะไรที่มีแบบแผนนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจง แล้วก็อาจจะทำในสถานที่ทั่วๆไปการเปลี่ยนแปลงทีละน้อยนั้นต้องการดัชนีชี้วัดที่น้อยกว่าในการประเมินความก้าวหน้าค่ะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เมื่อรวมตัวกันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ สร้างผลกระทบสะสมไปเรื่อยๆ ทำให้เกิดการพัฒนาขึ้นได้จากประสบการณ์และการศึกษาของ Infosys นะคะ พวกเขาได้พบ 3 เทคนิคของการจัดการความเปลี่ยนแปลงแบบทีละน้อย ที่จะช่วยขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ประสบความสำเร็จดังนี้ค่ะ เทคนิคที่ 1 นะคะ หรือโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ให้กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ การปฏิรูปบริษัทใหญ่ๆ ใช้เวลาค่อนข้างนาน และการสร้างมูลค่าให้เป็นที่ประจักษ์นั้นใช้เวลานานยิ่งกว่า แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การคิดแบบทีละจุดนะคะ จะทำให้องค์กรสามารถรื้อโครงสร้างการปฏิรูปใหญ่ๆ ให้ออกมาเป็นแต่ละแผนที่มีขั้นตอนน้อยกว่าได้ค่ะโดยแต่ละแผนนั้นนะคะ ต้องมีวัตถุประสงค์แล้วก็ผลลัพธ์ที่ชัดเจน และในการเข้ามาดำเนินการจะใช้จำนวนทีมไม่มากนะคะ แต่บุคลากรในทีมเนี่ยต้องมีความสามารถแล้วก็มีทักษะหลายๆด้าน ยกตัวอย่างเช่น เพื่อให้กฎระเบียบมีความเข้มงวดมากขึ้น บริษัทผู้ผลิตขนมขบเคี้ยวชั้นนำต้องปรับปรุงการทวนสอบแหล่งที่มาของวัตถุดิบ ซึ่งหมายถึงการขอให้คนงานท้องถิ่นในโรงงานทั่วยุโรป เปลี่ยนแนวทางปฏิบัติในการผลิตอาหารที่มีมาอย่างช้านานเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ ทีมต้องดำเนินการผ่านโครงการเล็กๆตามเมืองต่างๆ เพื่อรวบรวมภาษาถิ่นแล้วก็กฎระเบียบข้อบังคับ จากนั้นทีมต้องรื้อการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆนั้น ออกเป็นแผนการเปลี่ยนแปลงเล็กๆหลายๆแผน แผนเล็กๆที่ว่านั้นนะคะ ก็อย่างเช่นการปรับปรุงพื้นที่การปฏิบัติงาน หรือการปรับปรุงแยกสีของพาเลทนะคะ แม้ว่าพนักงานจะทำงานในระบบเดิมมานาน แล้วก็ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงแค่ไหน ก็สามารถที่จะหยิบจับวิธีนี้มาใช้ในการทำงานได้การคิดในระดับเล็กๆแบบนี้นะคะ ให้เริ่มถามตัวเองก่อนว่าทำไมต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่ว่ามูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในระยะยาว และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแบบไหนกันแน่ที่เราต้องการนะคะ ทีมที่ว่องไวกว่าสามารถแบ่งแยกกระบวนการที่มีอยู่ให้เป็นแผนต่างๆ และปรับเปลี่ยนให้อยู่ในบริบทใหม่ๆ ซึ่งแต่ละแผนต้องสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว และต้องสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่ใหญ่ขึ้นได้ เทคนิคที่2นะคะ การปรับเปลี่ยนเล็กๆเกี่ยวกับนิสัยและกิจวัตรประจำวัน สู่การเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างถาวรค่ะ การจัดการความเปลี่ยนแปลงแบบทีละน้อยนะคะ จะต้องมีการผสมผสานทั้งสิ่งที่ชี้นำ สิ่งที่คอยเตือนให้รู้ตัวและคำแนะนำต่างๆ ควบคู่ไปกับรางวัลที่ต้องการและการรับรู้เป้าหมายซึ่งแนวความคิดนี้นะคะมาจากหนังสือเรื่อง Note and Atomic Habits แล้วก็ประยุกต์ใช้ความคิดนี้กับประเด็นใหญ่ๆ ทำให้สามารถก้าวข้ามภาระงาน แล้วก็เป้าหมายส่วนบุคคลไปที่ทีม แล้วก็แผนงานโดยรวมได้ นั่นก็คือการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในนิสัยและกิจวัตรประจำวัน ซึ่งเรียกว่ารูทีนบวก1ค่ะ แม้จะเล็กน้อยแต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ในที่สุดนะคะ ก็ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งเป็นวิธีที่มีการต่อต้านและมีความเสี่ยงต่ำค่ะได้มีการศึกษาจากพนักงานของบริษัท Infosys นะคะจำนวน 150,000 คนค่ะ ในกว่า 2,500 โครงการ ทั้งก่อนแล้วก็ช่วงที่เกิดสถานการณ์โรคระบาดนะคะ เพื่อทำความเข้าใจในวิธีการของการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย ว่าจะสามารถประยุกต์ใช้ในแผนการปรับทักษะใหม่ของทั่วทั้งบริษัทได้อย่างไร ผลการศึกษานะคะพบว่าวิธีรูทีนบวก1เนี่ยค่อยๆทำให้พฤติกรรมของพนักงานเปลี่ยนไปค่ะ โดยเรียนรู้เรื่องของการกระตุ้นเตือนรายบุคคล บนแพลตฟอร์มการเรียนรู้นะคะ ช่วยสามารถลดแรงต้านจากพนักงานได้ ก่อนหน้านี้การอบรมออนไลน์ของ Infosys นะคะ ต้องการหลักสูตรการเรียนรู้ที่เป็นทางการค่ะ ซึ่งอาจใช้เวลาเป็นชั่วโมง หรือว่าใช้เวลาทั้งวันกว่าจะเรียนจบ แล้วก็ต้องมีการลงทะเบียนอย่างเป็นทางการอีกด้วยมันกลายเป็นว่าถ้าเกิดไม่ได้ประโยชน์ทั้งหมดก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เมื่อพนักงานจะต้องเลื่อนการอบรมออกไป เพราะว่าพวกเขาไม่มีเวลา แต่เมื่อหลักสูตรการอบรมถูกแบ่งออกเป็นบทย่อยๆ แล้วก็มีอีเมลที่คอยแจ้งเตือนพนักงาน ก็พบว่ามันง่ายกว่าในการเข้าอบรม แล้วก็ทำให้มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง พนักงานของบริษัท Infosys นะคะ ใช้เวลาเฉลี่ย 35 นาทีต่อวัน ในการอบรมปรับทักษะเชิงรุกนะคะ ซึ่งช่วยให้พวกเขาพัฒนากิจวัตรประจำวันใหม่ๆ แล้วก็ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ด้านการเรียนรู้และด้านธุรกิจด้วย เทคนิคที่ 3 นะคะ ก็คือมีการประเมิน เรียนรู้และค่อยๆพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ โปรแกรมของการจัดการความเปลี่ยนแปลงแบบทีละน้อยนะคะ ต้องจัดให้เหมาะสมค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องประเมินแผนนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถบรรลุตามผลลัพธ์ที่ต้องการ เมื่อมีบางอย่างที่เบี่ยงเบนไป คุณจะต้องกลับมาวิเคราะห์ แล้วก็ทบทวนข้อมูลนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนสิ่งที่เบี่ยงเบนให้ถูกต้องผ่านการทำซ้ำๆค่ะ รวมไปถึงการประเมินความสะดวกสบายของการนำไปปฏิบัติ พฤติกรรมของพนักงานและคุณค่าที่จะเกิดขึ้นด้วย ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งในความพยายามของ Infosys นะคะ ที่เขาต้องการออกจากระบบที่พนักงานจะต้องทำงานผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องมาทำในสำนักงาน แล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้รหัส VPN เพื่อเข้าถึงการทำงานจากภายนอก ซึ่งนี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ ทั้งในส่วนของผู้ใช้งานและความปลอดภัยพื้นฐานของแอปพลิเคชัน เพื่อให้มั่นใจว่าพนักงานเนี่ยจะใช้งานแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์นะคะ ทางทีมจะต้องจูงใจผู้ใช้งานผ่านการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ โดยมีการใช้อีเมลที่มีภาพเคลื่อนไหวแล้วก็สื่อในเชิงชักชวนนะคะ มีการแนะนำกิจกรรมหรือว่าเชิญชวนด้วยตรารับรองต่างๆการเผยแพร่แอปพลิเคชันในช่วงแรกๆค่ะ ก็ได้ยึดตามมาตรฐานผู้ใช้นำร่องจำนวน 2.5% ก่อนนะคะ เพื่อประเมินเสียงตอบรับที่จะกระตุ้นให้เกิดการใช้งานต่อค่ะ ประกอบกับการเผยแพร่อย่างต่อเนื่องตลอด 6 สัปดาห์ ด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่มากขึ้นนะคะ ก็ทำให้พนักงานมากกว่า 200,000 คน หรือมากกว่า 80% ค่ะ ใช้งานในเวอร์ชันโทรศัพท์ของแอปพลิเคชันนี้ได้สำเร็จในที่สุดทุกๆองค์กรต่างก็มีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ต่างก็ต้องหาวิถีทางในแบบของตัวเองค่ะ การบริหารโดยวิธีการจัดการความเปลี่ยนแปลงทีละน้อยนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยง สามารถเข้าถึงการปฏิรูปที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ และรื้อโครงสร้างออกให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สามารถจัดการได้ เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ สิ่งนี้ก็จะนำไปสู่การใช้งานจริง ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของผู้นำในการปฏิรูปสิ่งใดๆก็ตามและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสื่อประกอบการเรียน e-learning เพื่อพัฒนา soft skill พัฒนาตนเอง พัฒนาบุคลากรและองค์กรของ Beyondtraining นะคะ หากสนใจเรียนหลักสูตรเต็ม หรือหลักสูตรวิชาอื่นๆ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ ก็สามารถติดต่อ Beyondtraining ได้เลยค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ